เราเห็นแต่ในคลิปเขาทำกัน มาดูว่ามันจะปังหรือจะพัง เดี๋ยวเราใส่ผ้าถุงแล้วตีโป่งมันจะได้ไหม ได้ ผ้าหลุด มาค่ะเฮียงู มาค่ะ มาอาบน้ำด้วยกัน เรากำลังขับรถไปจะไปดูว่าเราจะทำอะไรตามพี่ติ๋วมาเลย ว่าเราจะมีอะไรตลกตลกพี่ติ๋วซื้อแล้วหนึ่งอัน ตามมาดูค่ะ ยายขอบคุณหลายๆปะไปเฮ็ดกันมันสิได้บ่ยายค้นตัวได้จ้ะมา เราเห็นแต่ในคลิปเขาทำกัน เราก็ไปซื้อมานะคะ มาดูว่ามันจะปังหรือจะพังนะคะ อันนี้เป็นเสื่อ ที่เขาทำกันใช่ไหม ผืน6 ฟุต นะคะ อ่ะ มาดูว่าจะปังหรือจะพัง กำลังจะจม ได้อยู่ ได้อยู่ มาดูไหม ว่า บายบาย ได้ได้ได้ลอยน้ำสามารถเอาไปเล่นทะเลได้เลยค่ะ ขอหมอนใบ เดี๋ยวเราใส่ผ้าถุงแล้วตีโป่งมันจะได้ไหม ได้ บายบาย ผ้าหลุด มาค่ะ เมียงู อุ้ยผ้าหลุด เนี่ยไม่ใส่ผ้าแล้วนะขึ้นเลย วุ๊บ เย็น เย็นเลย มาค่ะมาอาบน้ำด้วยกัน พิธีบ้านๆบายบาย ที่อยู่เบื้องหลังในการถ่ายทำ นะ เอาลูกแอนไปโดด ไหม ไปโดดลูกแอน ได้อยู่จ้ะได้อยู่ลอยน้ำอยู่ ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไร ขำๆมาให้ดูเด้อ